กลุ่มงานการพยาบาลตรวจรักษาพิเศษ ให้บริการตรวจวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยด้วยเครื่องมือพิเศษ ที่ใช้เทคโนโลยีอันทันสมัย ได้มาตรฐานรวดเร็ว ปลอดภัย จากทีมบุคลากรที่มีความรู้และเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มีบุคลากร พยาบาลวิชาชีพ หกสิบ คน ผู้ช่วยพยาบาล สาม คน ผู้ช่วยเหลือคนไข้ สิบสอง คน นักธุรการ สาม คน และพนักงานบริการ สาม คน ประกอบด้วย แปด หน่วยงานได้แก่ หนึ่ง ห้องตรวจหัวใจด้วยเครื่องมือพิเศษแบบภายนอก ให้บริการตรวจคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจ Echocardiogram ตรวจสมรรถภาพหัวใจด้วยการออกกำลัง Exercise Stress Test และติดเครื่องบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง Holter สอง หน่วยตรวจสวนหัวใจ ให้บริการตรวจสวนหัวใจ และขยายหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยบอลลูน สาม หน่วยส่องกล้องทางเดินอาหารและทางเดินหายใจ ให้บริการตรวจวินิจฉัยและรักษาด้วยการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้น อี จี ดี ส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ Colonoscope ส่องกล้องตรวจหลอดลม Bronchoscope และตรวจสมรรถภาพปอด Pulmonary Function Test สี่ ห้องตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง ให้บริการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง อี อี จี และตรวจเส้นประสาทของกล้ามเนื้อ เอ็น ซี เอส ห้า หน่วยรังสีร่วมรักษา ให้บริการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดลำตัว โรคหลอดเลือดส่วนปลาย และโรคมะเร็ง หก หน่วยไตเทียม ให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม Hemodialysis และล้างไตทางหน้าท้อง ซี เอ พี ดี เจ็ด หน่วยเคมีบำบัดแบบผู้ป่วยนอก Short Stay ให้บริการดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยรับยาเคมีบำบัดแบบผู้ป่วยนอกที่มีแผนการรักษาระยะสั้นในเวลาราชการ แปด ศูนย์บริจาคอวัยวะ ให้บริการรับบริจาคอวัยวะและดวงตา